บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับวันนี้ก็ได้มาที่ประเทศเวียดนามมาอยู่ที่บ้านเถ้าแก่เจือง สวัสดีครับ ผมเจษดานะครับเพิ่งเดินทางมาถึงแล้วก็เพิ่งมาถึงที่บ้านท่านตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด 3 ปีที่ผ่านมาปีนี้นะครับเดือนพฤษภาคมปี 2566 ก็ได้เพิ่งเดินทางมาเยี่ยมหลังจากที่มีการเปิดประเทศแล้ว จากนี้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็จะพาเกษตรกร หรือเครือข่ายผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์มาเยี่ยมชมดูทุกขั้นตอนตั้งแต่การปลูกการดูแล การปอกไม้การตัดไม้และก็กระบวนการส่งนะครับรวมถึงราคาการรับซื้อและก็การส่งของจริงนะครับจากประเทศเวียดนาม จะสังเกตว่าในคลิปก่อนๆโน้นนะครับในหลาย ๆ ปีที่ทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์มากับที่ผมมาปีนี้ที่ยืนอยู่ที่ต้นไม้บริเวณบ้านเถ้าแก่เจียงรู้สึกว่าโตขึ้นเยอะนะครับและโตขึ้นไปมาก รวมถึงต้นที่ 5 ปีที่เราเจาะไปเมื่อปีที่แล้วก็โตขึ้นเยอะที่มีอายุ 5 ปีที่เห็นบางคลิปว่าที่เรามีการพิสูจน์การเจาะแก่นต้น 5 ปีที่บ้านเถ้าแก่เจียงนั้น ปีนี้เรามาดูโตขึ้นเยอะมากเลย วันนี้เนี่ยบังเอิญนะครับช่วงเช้าเรามาไม่ทันก็มีการปอกไม้ตัดไม้นะครับมีการซื้อขายไม้กับคนจีน ซึ่งต้นอายุประมาณ 17 ปี และก็แต่ละต้นมีน้ำหนัก 600-700 กิโล ถือว่าเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนน้ำหนักนั้นหรือว่าปีนั้นนะครับจะมีน้ำหนักมากน้อยเท่าไหร่นั้น มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและการดูแลด้วย เพราะฉะนั้นในคลิปอื่นๆนะครับก็เถ้าแก่เจียงก็คงจะมีการอธิบายว่าจะดูแลยังไง จะมีการปลูกยังไงจะใส่ปุ๋ยยังไง เดี๋ยวจะพาผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์มาสัมมนาที่เวียดนามอย่างแน่นอน เตรียมลงรายชื่อได้เลยนะครับ จะเห็นว่าต้นไม้แต่ละต้นนะครับ ตั้งแต่ที่เกิดสถานการณ์โควิด ในบริเวณบ้านเถ้าแก่เจียงนะครับ ตอนนี้ก็คือมีแต่ต้นใหญ่ๆและโตขึ้นมากด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ ได้ขายแล้วถ้าต้นขนาดนี้ก็ได้ขายแล้ว แต่ท่านยังไม่ขายนะครับเพราะท่านรอให้มันโตมากกว่านี้ก่อนจะสังเกตว่านะครับ สิ่งที่เรามาสิ่งที่แตกต่างจากปี ก่อนโน้นนะครับ3 ปีให้หลังเนี่ยนะครับบริเวณบ้านท่านนะครับ ก็จะมีร่องรอยในการขุดขายไป และสิ่งที่เราพบตั้งแต่ทางเข้ามานะครับ ทุกบ้านทุกหลังนะครับ เขาจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่นี้ไว้ทุกบ้านเลย และตอนนี้มีแต่ต้นใหญ่ ๆ ทั้งนั้นนะครับ ตลาดของจีนกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากสถานการณ์โควิดดีขึ้น แล้วก็มีการเปิดประเทศมากขึ้น ก็จะเห็นว่าถ้าเรามาทันเมื่อเช้าเราก็จะได้เห็นกระบวนการปอกไม้เอาแก่นไม้มาชั่งนะครับ ก็จะเห็นร่องรอยอยู่นะครับ บริเวณหน้าบ้านท่านที่ท่านเพิ่ง จำหน่ายไปให้กับกลุ่มลูกค้าของคนจีนที่เข้ามาก็ 2 ต้นนะครับ ต้นหนึ่งแต่ละต้นก็ 17 ปีนะครับ ก็จะมีร่องรอยนะครับ แต่ละหลุมอย่างเช่นหลุม ต้นที่ 5 ปีนะครับต้นที่ 5 ปีก็มีการขุดขายไปแล้วครับท่านจะเห็นว่าต้นที่เราเจาะ 5 ปีตอนนั้นนะครับ ท่านก็เพิ่งมีการขุดขายไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองก็น่าจะรวมๆแล้วก็น่าจะเป็น 8 ปีแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเกษตรกรอย่าไปยึดว่าคำว่า 8 ปี 10 ปี 12 ปีมันขึ้นอยู่กับการดูแลและสภาพอากาศและสภาพดินนะครับจะเห็นสังเกตว่าบริเวณของบ้านท่านเนี่ยท่านเลี้ยงไก่ไว้ในกลางสวนพยุงเลยนะครับก็ได้ถามเท่าแก่เจืองนะครับว่าทำไมต้องมีการเลี้ยงไก่ไว้ว่าปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยนะครับมันก็จะสามารถสร้างอัตราการเจริญเติบโตแล้วก็ปรับสภาพดินที่ดีพอสมควรนะครับส่วนใหญ่ พื้นที่ของเวียดนามที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่นี้ก็จะมีการเลี้ยงไก่ไว้ในบริเวณ สวนไม้ทั้งหมดเลยที่ปลูกกันนะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณร่องรอยที่ต้นปีนั้นนะครับใน3 ปีให้หลังเนี่ยในคลิปนั้นเนี่ยนะครับผมกับคุณโต้ก็มาพิสูจน์ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าต้นไม้ต้นนี้อายุ 5 ปีก็มีการเจาะพิสูจน์แก่นก็มีการเข้าแก่นนะครับ ท่านก็เพิ่งขายไปปีที่ผ่านมานี้เองนะครับถ้านับรวมๆก็น่าจะเป็นต้นนี้ก็น่าจะเป็น8 ปีนะครับ แต่ในไม้ที่จะขายได้นะครับท่านต้องดูแลไม้ให้ได้ขนาดนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของแก่นของต้นไม้เนี่ยนะครับตั้งแต่ 6 นิ้วขึ้นไปก็น่าจะเริ่มขายได้แล้วนะครับส่วนเรื่องการตลาดท่านไม่ต้องเป็นกังวลบริษัทมูไทยแลนด์กับคุณโต้งแล้วก็คุณปอนนะครับโทรมาได้ทั้งหมดเลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับสอบถามนะครับในเรื่องของการตลาดวันนี้เราก็ได้มาประสานเรื่องการตลาดเบื้องต้นไว้รองรับเกษตรกรที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่กับบริษัททั้งมูไทยแลนด์ประเทศไทยทั้งหมดนะครับก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการส่งออกเพราะฉะนั้นท่านต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกนะครับตั้งแต่การซื้อต้นกล้าพันธุ์จะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนตัวต้นกล้าพันธุ์กับไซเตสกรมวิชาการเกษตรก่อนโดยขอดูใบพพ16นะครับโดยใบพพ16ไม่ใช่ บริษัทหรืออะไรรับรองนะครับต้องถูกรับรองโดย ไซเตสกรมวิชาการเกษตรนะครับใบพพ16ขอดูจากผู้จำหน่ายต้นกล้าพันธุ์ได้เลยนะครับอันนั้นคือการติดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกและในใบพพ16เขาจะมีรายละเอียดในบัญชีแนบว่าเขามีสิทธิ์จำหน่ายต้นไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้แล้วจำนวนกี่ต้นทำเพื่อการค้ากี่ต้นทำเป็นพ่อแม่พันธุ์กี่ต้นหรือไม่ได้ทำเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือทำเพื่อการค้าอย่างเดียวมันจะมีเอกสารระบุที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะครับให้ดูตัวนี้ด้วยจากนั้นเมื่อท่านขอตัวนี้กับผู้ปลูกด้วย ตัวใบรับรองนะครับอย่าไปดูใบรับรองว่าไปรับรองมาจากนายกนายขอนายงอในอะไรก็แล้วแต่แต่ควรอ้างอิงถึงใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพืชอนุรักษ์พพ16ด้วย มันจะมีหมายเลขกำกับอยู่นะครับจากนั้นเมื่อท่านมีนะครับท่านปลูกไปแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่แจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูกตามประกาศของกรมวิชาการเกษตรได้และก็จะถูกตรวจสอบจากกรมวิชาการเกษตรลงมาตรวจสอบโดยบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็จะมีการ ดำเนินการช่วยในการอำนวยความสะดวกในการยื่นเอกสารต่างๆเพื่อแจ้งขอขึ้นทะเบียนแปลงปลูกให้กับลูกค้านะครับสำหรับแปลงไหนที่ยังไม่ได้ขอขึ้นนะครับทางเรากำลังดำเนินการหรือแจ้งบริษัทหงมู่ไทยแลนด์มาได้เลยนะครับแล้วก็วันที่ 20 พฤษภาคม 2566 นี้เราก็จะมีการพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็สอนวิธีการดำเนินการรวบรวมเอกสารในการเขียนข้อมูลต่างๆเพื่อจะยื่นต่อกรมวิชาการเกษตรในการขอขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพืชอนุรักษ์ของลูกค้าที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ที่มีการขึ้นทะเบียนตามหมายเลข P-TH000 03 ตัวนะฮะ290 นะครับสามารถโทรเช็คกับไซเตสกรมวิชาการเกษตรได้เลยว่าบริษัทเราได้มีการขึ้นทะเบียนไว้หรือยังและขึ้นไว้จำนวนกี่ต้นทำเพื่อการค้ากี่ต้นมีข้อมูลโดยชัดเจนนะครับและการดูแลต้นไม้ฝากไว้นะครับต้นไม้ต้นนี้ก็ ขายได้แล้วนะครับ ปีนี้ ปี 2566 ที่มาใหญ่มากนะครับขายได้แล้วแต่เถ้าแก่เจียงยังไม่ขายสิ่งที่ภาพที่เห็นนะครับยังเหมือนเดิมก็คือเรื่องของการโค่นขายเนี่ยต้องการใช้เงินเท่าไหร่เขามีจำนวนต้นไม้อยู่ในบริเวณรอบบ้านเท่าไหร่ต้นไหนที่ได้ขนาดก่อนก็จำหน่ายก่อนเพราะฉะนั้นการขายเขาจะขายแก่นไม้ถ้าไม้ที่จะเริ่มขายได้คือแก่นเขามันจะต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด6นิ้วขึ้นไปก็เริ่มขายได้ละนะครับส่วนวิธีการปอกวิธีการตัดเราจะพูดถึงในคลิปต่อๆไปและให้ไปดูร่องรอยเมื่อเช้าก็มีการปอกการโค่นที่นี่ก็เรามาไม่ทันต้องขอโทษด้วยแต่ก็จะมีคลิปอื่นที่เถ้าแก่เจียงจะพาไปดูทุกขั้นตอนนะครับในการมารอบนี้ของเราก็ฝากไว้ติดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกนะครับซื้อต้นกล้าเช็คก่อนถ้าไม่ใช่ต้นกล้าที่ยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับไซเตสกรมวิชาการเกษตรอย่าเพิ่งไปซื้อครับท่านจะเกิดปัญหาอย่างแน่นอนในอนาคตไม่ใช่ท่านปลูกไปแล้วท่านไปขอแจ้งขึ้นทะเบียนปลูกไม่ได้นะครับตอบไปเลยเพราะไม่มีเอกสารแสดงที่มาที่ไปของไม้อย่างชัดเจนคลิปนี้ขอบคุณครับรอติดตามคลิปต่อไปสวัสดีครับ